ต้องมีโค้ดลับเวลาจะเรียกพ่อเราก็เรียกว่า
อืม
เรียกว่า
ปี ปะปี
มันไม่ได้ ผมพระเอกจริงเหมือนหมา ที่พระเอกก็หมัวให้นางเอกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อุ้ยชื่ออะไรครับเนี่ย
โอ้นี่ชูก้า
โพนี่ไงพี่
อุ้ยโอ้นี่คุณเลี้ยวมาถูกคนพอดีมีพ่อหรือยังคนนี้
ฮะ
มีพ่อไหมมีป๊าป๊าไหม
ไม่มีค่ะ
แล้วมีแฟนไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรเลยเหรอเราชีวิตเนี่ย
ไม่มี
<laughs> อยากได้อะไรวันนั้นถามก็ไม่เอาอะไรสักอย่างเนี่ยว่าไงตรงนี้ได้ไหมตรงนี้อยากได้เป็นลูกสาวไหมหรือว่าไม่
อืมน่าสนใจเนี่ยเป็นลูกพี่ไหม
ฮะ
เออเป็นลูกไหมเป็นลูกไหม
ไม่เดี๋ยวก่อนพี่กับหนูเนี่ยนะ ไม่ได้หรือเปล่า
เอ้า ทำไมอ่ะหรือว่าพี่กับหนูต้องเป็นแฟนอย่างเดียวเอ้ยหมายถึงว่าเนียกับเราต้องเป็นแฟนยังไงมันเป็นยังไง
เดี๋ยว
มันเป็นลูกเป็นพ่อลูกไม่ได้หรอ
ไม่
เออมันอาจจะสบายใจเรามากขึ้นเปล่าเออ
ฮะเดี๋ยว
จะได้ไปฟาร์มด้วยกันไงเออเอาไหม ไม่ใช่พี่นะนี่พี่พูดเฉยๆให้เนียพูดเองดีกว่า อ่ะเนียไม่พูดกูพูดเอง
ก็มันไม่ได้มั้งหรือไงตรงนี้
ขอโทษทีเออ
อืม
เป็นได้ไหม
เดี๋ยว
อืม
เกี่ยวอะไรอ่ะเอ้าทำไมอ่ะ
อืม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 
ลูกพี่ไหมล่ะเอาตรง
อืมอืมอ่าเออเออเออไปฟาร์มด้วยกัน
เออ
ทำไมอ่ะ
ปกติฟาร์มอะไรปกติฟาร์มอะไรโพนี่
ไม่ทำไมอ่ะมันก็ไม่มีอะไรทำไมทั้งนั้นก็แค่ถามว่าเป็นไหม
เออเออเออ
แค่นั้นเองอยากให้มาเป็นลูกของพี่แค่นั้น
เออ
ถ้าไม่อยากเป็นก็ไม่เป็นแค่นั้นเอง
อยู่ครับ
ทำไมถึงให้หนูเป็นลูกอ่ะ
อยากมีลูกอ่ะเข้าใจไหมแค่นั้นเอง
พี่มีลูกกันอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ใช่พี่มีลูกแล้วแต่คือความรู้สึกแค่มันแบบมัน
ทำไมคะ เอ้ย
ไม่รู้อ่ะเขาไม่ค่อยมีเวลาเขาไม่ค่อยมีอะไรเลยแล้วเขาเป็นแก๊งด้วย
อ่ะพี่ก็เป็นแก๊งไงก็ไม่ว่ากันทั้งคู่หรือเปล่า
อารมณ์นั้นมากกว่า คนละแบบไง มันคนละแบบไหมครับ
จริงเหรอไม่เดี๋ยวหนูเห็นก่อนหน้านี้พี่ก็โพสต์ว่ามีลูกคนใหม่ไม่ใช่หรอ
อินเทนแล้วก็ cactus มิวสิก
ใครอ่ะ ก็ไอ้หมูไงก็ใช่ตอนแรกคือพี่ไปรับ
ไม่รู้ ไม่ใช่อีกคนหนึ่งนี้
ใช่ใช่ พี่ไปรับมาใช่ไหมเสร็จแล้วทีนี้
อือหือ
ไอ้หมูไม่ยอมไง
เอาน่ะ
เป็นลูกสาวคนเดียวใช่แค่นี้
ไม่ถ้า กันก็ไม่ได้ไงก็ลูกพี่ <laughs> ลูกพี่ไม่ยอมอ่ะ
เดี๋ยวพี่ฆ่าให้เองเวลามันมาร้องไห้โวยวายอะไรพี่
อ้าว
ไม่ได้
ฆ่าหมดเมื่อกี้เอาจริงเอาจริงๆ
ไม่ได้
อันนี้เอาฟังพี่กัสดีกว่าง่ายๆเลยอ่ะ
เมื่อกี้นะ มันเดินอยู่กับผู้ชายตรงเนี้ยไอเนียนั่งอยู่เก้าอี้ตัวเนี้ย เดินวนมันเดินวนเดินวนเดินวนไม่เห็นหัวพ่อมันเลย
เขาจำไม่ได้หรือเปล่า
กูร้องจำไม่ได้เอ้า
เอ้า เอามาดูเอาจำได้เหรอนะอ่ะ
เนี่ยอ่ะเอาจำได้ไหม
จำไม่ได้เหรอนะเนี่ยจำไม่ได้เหรอ
จำได้ไหมว่าเป็นพี่เอา
อ่ะเอาตัวนี้อ่ะ
จำได้
เออเอา
เออ
จำได้
เออ
เออเออ
เออ
ว่า
คิดว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวลูกพี่ไม่ให้ไงไม่เอาเดี๋ยวทะเลาะกัน
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย ถ้างั้นเดี๋ยวแล้ว
โอเคโอเคถ้าพี่ก็ไม่อะไรตรงนั้นแหละก็แค่ถามดู
ไม่ ก็ผมพี่ไม่ได้ไงเดี๋ยวพี่ก็ทะเลาะกันเนี่ย
ไม่ ไม่ได้ก็ไม่ได้ครับไม่เป็นไรสบาย
สบายจริงหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่ได้พี่ทำไงแล้ว
ไม่ก็เดี๋ยวหมูไม่ยอมไงไม่เอา
ก็ ไม่อยากพูดให้เราสงสารพี่หรอก
บอกมาเดี๋ยวไปหา
แต่มันก็โอเคพี่โอเคครับไม่เป็นไรสบาย
ไม่ ไม่
บังคับจิตใจอยู่แล้ว
ไม่
หรืออยากได้พี่เป็นแม่ไหมอ่ะตรงนี้ก็ได้ถ้าพ่อไม่ได้อ่ะเอาแม่ไหม
อ่ะ พี่
เออ
หมายถึงพี่เหรอ
งั้นพี่เป็นแม่ไหม
หรือพี่
ใช่เดี๋ยวพี่เป็นเรียกพี่เป็นม้าเองอ่ะ
ม้า
ม้า
สองคนเป็นม้า
พี่ก็แบบสมรสกับพี่ตั๊ดเออแล้วเราเป็นลูกระหว่างพี่กับพี่ตั๊ดเอาไง
เออ เออเอาไหม
เดี๋ยว
เอาไหม
ไม่พี่ตั๊กก็มีลูกไม่ใช่เหรอ
มันก็มันได้หมดอ่ะตรงเนี้ยมันได้ทุกอย่างอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอกพี่ว่าพ่อเป็นลูกลูกเป็นแม่แม่เป็นพี่มั่วหมดอ่ะตรงเนี้ย
อืม ใช่ บางวันพี่ตั๊ดก็เป็นพ่อพี่ก็เป็นแม่บางวันพี่ก็เป็นแม่พี่ตั๊ดก็เป็นพ่อ
อืม อืม
เอาไงแล้วเราเป็นลูกหนึ่งเดียวเท่านั้น
อืม
ระหว่างพี่กับพี่ตั๊ดนี่
เดี๋ยว
เทพสองเทพเอาไงตรงนี้หนูจะกลายเป็นลูกเทพทันที เอาไง
ปกติฟาร์มอะไรก่อนเออ
เดี๋ยว ปกติเหรอคะตอนนี้หนูทำอาวุธ
อืม ทำอะไรอ่ะเอางี้พี่ตั๊ดเดี๋ยวผมจะลองใช้ชีวิตกับน้องหนึ่งวัน
เออเออเออ
น้องไปทำอะไรผมไปทำอย่างเงี้ย
วันนี้เหรอ
พี่หนูทำเรื่อยเปื่อยมากเลย
มันจะเป็นยังไง
เออลองสิ
นะ
เออ
เออเนี่ยจะได้รู้วันไหนวันนี้ทำอะไรต่อเนี่ย
เออหนูทำอะไรต่อ
นั่นนี่ เดี๋ยวหนูจะเอาหอยไปขายค่ะ
คนเดียวเนี่ยเหรอ
ใช่หนูไปดำน้ำมาเมื่อวาน
โอ้โหนี่ไงเนี่ยพี่ว่าใช่แล้วเอาเป็นลูกก็จบแล้วเนี่ยจะได้ไม่เอ็นละอึกอุกอักเนี่ยไปเล่นดำน้ำด้วยใช่เลยเห็นปะก็แค่ไปด้วยกัน
โอ้โห เออ
เออจะได้ไม่เหงา เป็นเด็กเนียด้วยนะเออ
เอา
ไม่หนูกลัวลูกพี่ว่าไง พี่คุยกับลูกพี่ก่อนว่าโอเคหรือเปล่า
เขาเรียกว่าลูกลับๆรู้จักไหม
ลูก
ลูกเรา
ลูก
ลูกลับๆอ่ะ
ลูกรับ รับ
ลูกเรา
จริงหรือเปล่า
อืม ลูกลับๆเลยเอาจริง
เอาไง
เออ
ตรงนี้
รับรับ
เขาเป็นลูกแบบลูกลับๆจริงๆลูกก็แหละแต่ว่า
ใช่ลูกแบบลับๆก็คือ
เราต้องมีโค้ดลับเวลาจะเรียกพ่อเราก็เรียกว่า
อืม
แต่ว่า
ปี ปะปี
มันไม่ได้
ไม่ได้เหรอ ปะปีไงปะปี
ให้ดูเป็นไงถ่ายรูปอยู่กับหนุ่มเอ้าคิดว่าไง
นี่ นะเห็นป่ะเนี่ยเมื่อกี้มันเดินผ่านมาจริงๆต้องฆ่าแล้วก็ให้มันลืมไปอ่ะจริงๆแล้วว่า
เห็นไหม
มันไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วมันเอาวันนี้ส่งมาเสร็จส่งอะไรมาไหมไม่มี
ส่งมาไม่เสร็จอ่ะ
อ๋อเหรอ
ส่งมานะส่งมาว่าอะไรรู้ป่ะ นี่ อ๋อไม่ผิดอ่านผิดแชทลูกถูกแล้ว Good morning ป๊าป๊าคืนนี้หนูไปสวดมนต์ก่อนนะครับ แล้วออกมาแล้วครับป๊าป๊าแล้วก็ถ่ายรูปมาแค่นั้นเองจบ
ไปสวดมนต์
นี่การสนทนา คิดว่าไงเอาตกลง
ก็เผื่อไปทำอะไรจะได้มีเพื่อนมีไอ้มีพ่อมีอะไรไปดูเวอร์โพนี่
ท้อแท้ใจมาก ลองเรียกสิป๊าปี
อืม
เดี๋ยวผมป้าไม่ได้อะ
เออลองเรียกป๊าป๊าดิอ๋อ
เออครับ
ป๊าป๊า
เออเนี่ยดูอ่ะเนี่ยโอเค
เออเห็นไหม เออก็ดูแบบเท่
อ่าใช่
ไม่
เออ
เดี๋ยวไม่เดี๋ยวหมูจะว่าไง
เอ้า
ไอ้หมูเดี๋ยวไปคั่วทำแคบหมูหมูกรอบอะไรแล้วปล่อยแม่ไม่
ไม่ว่าหรอก
ไม่ใช่
เออ
พี่เนียครับพี่เนีย
เออครับว่าไงฮะ
รถเมื่อวานที่เราลองอ่ะรถใครพี่
จำไม่ได้ว่ะ
อ้าวไม่
ต้องถามนครอ่ะ
อ๋อโอเคครับนครอยู่ไหมครับพี่
อยู่ที่แลนด์มั้ง อยู่ในวอลปะมันมาแล้วนี่เห็นมันยืนลอยตอนนี้มา
ใช่ผมเห็นเมื่ออยู่
อ่ะ
กลัว
ไม่มาเดี๋ยวพี่บอก
ตัวอ๋อมาฟิน
เอาไงตัวนี้
เออเอาไงมาฟินเอ้ย
ใช่เวลาเอ้ย <laughs> โบนี่
เดี๋ยว
โหนี่อ่านพอดีให้เอาไง
เอาไงเป็นลูกพี่ไหมตรงนี้
เออ
จะได้ทำพันธสัญญาเลย
เออ
ตรงนี้ไม่มีกฎอะไรทั้งนั้นทำอะไรเต็มที่แต่แค่
ลูกลับลับ
เป็นลูกพ่อ
หรือจะแบบลูกเปิดเผยไปเลยดีกว่าวันเนี้ย
กันทั้งสามคน
ประกาศไปเลยไม่เกี่ยวกับพี่อันนี้สองคนไปสองคนไม่เกี่ยวกับพี่
ตรงนี้ ไม่ใช่พี่แล้วถ้าเกิด และไอ้หมูไม่ยอมแน่นอนอยู่แล้วพี่จ๊า
ใช่
ใช่ไงหนูเดี๋ยวพี่ก็จะโดนไง
ตรงเนี้ย
ไม่โดนอะไรอยู่แล้วเราเป็นพ่อเราก็ฆ่ามันสิ
อ๋อ
พี่จะให้
เออ
พี่ตอนพี่จะให้พี่คายอย่างเดียวไม่ได้นะ
โดนอยู่แล้วคือ เขา
เออ หรือไม่อยากเป็นลูกหรืออยากเป็นแบบ
ยาก ลูก
หลาน
หรือไง
ให้มันห่างไปอีกนิดนึงไง
เป็นน้องไหมน้องแท้น้องโดยแท้จริง
น้องไม่น้อง
ไม่หนูเป็นน้องพี่โบ
เป็นหลานไงเป็นหลานไง
อ่ะ ถ้าเกิดหนูเป็นน้องพี่โบแล้วทีนี้พี่โบก็ต้องเป็นลูกพี่ดิถ้าเกิดหนูเป็นลูกที่ผายแล้ว
เออ
ไม่ก็
ต่อทอดยากเลยพี่ตาเอาไงดีวะพี่ตรงนี้
ไม่ ก็ไม่นับเลยไหมถ้าไม่งั้นก็ไม่นับ
ไม่นับคืออะไรไม่
ไม่นับญาติไง
นับพี่โบเป็นลูกเหรอ
ไม่นับญาติไง
คือไม่นับมึงอะพี่อย่างนี้ใช่ไหมหรือไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่โบก็รับหนูมาอีกทีนึง
คือยังไง อ๋อ เราคือเราเป็นลูกพี่
อืม
ถูกแล้ว
อืมลูกรับรับ
อันนี้ โอเคลูกรับ
โอเคลูก
รับรับ
พี่ตั๊กโอเค
ลับ
นะรับรับนะ
ลูกรับโอเค
ๆโอเค
หนูต้องเรียกว่าอะไร
เออ แค่นั้นน่ะจบดีล
ไปเลย โอเค
หนูไม่เคยมีพ่อหนูไม่เคยมี
โอเคนะ
เออก็ลองดู
โอเคแต่ลูกรับ
เดี๋ยวเราก็ดูแลแบบนี้เลยปกติก็ไม่ได้ดูแลก็แค่ไป
ใช่
ฟาร์มไปอะไรถามเป็นไงลูกเออวันนี้ทำอะไรอะไรแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวพี่จะเสกสรรทุกอย่างโอเคไหม
ไม่ได้มีอะไร
นะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นรถอาวุธอะไรก็
ไม่จริง
เอาไงอาวุธ
ขึ้นมา
ตอนนั้นพี่ยัง
คือวันนี้เลยไหม
จบพ่อ
บอกว่า
เอางี้อันนี้จะเลี้ยวขวา
พี่ยังบอกว่าพี่ไม่มีเงินอยู่เลย
เลี้ยวขวาไปตีไหม
ก็นั่นมาตอนนั้น เอาไงตีอะไรพี่มี8 กล่องตรงนี้เอาไงพี่สามารถให้หนูได้เลย
เอาไง เอาไง
พี่ตา
ตรงนี้ เฮ้ย
อยากเป็นลูกมั้ยยังโอ้โหเน้นมาเลยสวัสดีครับตรงนี้ใครครับเนี่ย
เดี๋ยว
ทุกคนจะเป็นลูกพี่เหรอ
เอาไงตรงนี้
สวัสดีครับ
ไม่ใช่ดูของพี่ตั๊ดเอาไงขอเปย์
สวัสดีหนูเองเซรีนไง
ไม่
เซรีสวัสดีโอ้ยเอา
ต้องไป หาเงินได้
ดี
สวัสดีเป็นไงบ้าง
เอางี้
เอาเถิบมาหน่อย
1 กล่องเอาไปก่อนเลย
หนูต้องเรียกพี่ว่าอะไร
เป็นไงไอ้หมู
ไม่เนี่ยมาเนี่ยเนี่ย
เรียกป๋า เรียกป๋าอย่าเรียกพี่เข้าใจไหม
หนูไม่เคยเรียกหนูไม่เคยเรียกเลยอะ
ก็เรียกไหนลองเรียกสิป๋า
ป้า
แค่นั้นเองเห็นไหม ก็เรียกได้นี่
ไม่เคยอะ
แล้วเบิร์นก็ส่งข้อความบอกว่าป๊าฟาร์มกันวันนี้หนูฟาร์มนี่นะมาไหมแค่นี้พอ โอเคไหม เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจ
แล้วก่อนจะนอนก็บอกว่าป๊าหนูไปแล้วนะหนูนอนแล้วนะคะอะไรแค่นี้พอ
เอา เออแค่นั้นเองเออ
โอเค
อ่ะเดี๋ยวรับขวัญหลานหน่อยอะไรดีวะ
ทำไมตัวมา โอ้
อ๋อ
เออ
โหรับขวัญลูกหน่อยเว้ย
แล้วนึงแล้วนึง
อยากได้อะไรหลานเลย หมูปู
ลูกป๊า
หรือว่าจะปลา
เดี๋ยวป๊าให้นี่ไปเลย
มีหมูมีปู
ก็ขึ้นมาเป็นโอ
เอ
ไทย้ที
มีปลาด้วย
อ
หนูจะได้เทลูก
รับ
ปลาไม่มีรอเที่ยงคืนนะตอนนี้
เหมื อนลาบลับลับอะไรสักอย่าง กินหิวอยู่เหมือนกัน ร้านลาบลับลับมันมีอยู่แต่ต้องรอเนี่ยร้านลาบลับลับเนี่ยเออ อืมเอาอะไรดีนะ
ตอนนี้อ่ะ ป้าใจดีป้าให้2 กล่องเลยนี่เป็นไง
เออ
เดี๋ยวก่อน
เออ
ให้จริง
นี่
ได้ไม่มีปัญหา
ได้ใช่
มันไม่ปัญหาทั้งนั้น
เข้าใจไหม พ่อลูกอ่ะพ่อลูกอ่ะ
เออ
พ่อลูกอ่ะได้ทุกอย่างตรงนี้
ขอบคุณค่ะป้าอย่างเงี้ยก็สบายใจอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวป้าก็ส่งให้อีกปากกล่อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอหมดตูดเลยอะ
พอแล้วพอแล้ว
<laughs> เออเอาไปตีนี่ขาดเยอะไหมมันนี่จะตีอะไรอ่ะคนนี้
หนูตี หนูตีขวานอยู่ค่ะหนูจะเก็บสีเหลืองหมดเลยอะ
เฮ้ย ใช่
ออกตามแบบตามลุงเหรอ
เออออกตามลุง
ฮะ ลุงอะไรหนูอยากได้สีฟ้า
ตามลุงนี่ลุงโชว์ไปนี่ลุงโชว์
อืมอืมอืม
นี่เป็นไง
บวกแล้วอันนี้บวกแล้วอ่ะ
เห็นยังเห็นของลุงวะ
อืม
ใช่เห็นของลุงยัง
อืมหรือจะบวกเหรอ หรือจะบวกเหรอหรือ
ไม่เยอะ
เอ้า
จะบวก
ตายพี่ พี่จะฆ่าลูกผมทำไมพี่ตั้มพี่
พี่เดียวเอง
ลูกป้าโอ้ไม่เพิ่งเป็นลูกพี่ตั้ม เพิ่งได้เป็นลูกพี่ฆ่าทิ้งเลยอ่ะ
โทษทีโทษทีกะไม่ถูกมันตีบวกกับกะไม่ถูกโทษทีโทษทีโทษที
พี่ โอ้ไม่ โอ้ไม่
โทษทีโทษที
ลู
เดี๋ยว
โอ้นี่เราพกมาเท่าไหร่เนี่ยเรา
กป้า
เดี๋ยวก่อน
พกมา 20เองเหรอชีวิตเราพกมาแค่20เหรอ
ใช่หนูมีอยู่
ฮะ
ไม่ถึง
20 หนูมีอยู่ 20
นาที ไม่ถึง10 นาทีฉับเข้าหัวเลย
เฉาะท้ายทอย
ตายห่าเลยลูกกู ตัน
เอ๊ะจะให้เพลงก็ไม่ได้ด้วยโอ้เดี๋ยวนะ
ไม่ได้ไม่ได้
โอ้
หนูมีอยู่แค่20
เราอะไรพกเราพกมาแค่20เองเหรอชีวิตเราเนี่ยโอ้เดี๋ยวให้พ่อดูเพลงดูอีเบนเดตอะไรให้
แป๊บนึงนะภาพติดตามมากกำลังมองลูกอยู่ใช่ไหมพี่ไต้บอกหรือไง หันหลังมาทีฟาดโบ๊ะลูกกูลงไปเทียบกับพื้น เดี๋ยวไฮไลท์ตัดสโลให้ดูหน่อยนะตอนนี้พี่จัดฟาดโพนี่แล้วลงไปทิ่มกับพื้นอ่ะ
ไม่ ไม่ หนู
อืม
ใช่เก๋ของลูกยัง
เดี๋ยวจะบวกอ่ะ เอ้า
ตายพี่ พี่จะฆ่าลูกผมทำไมพี่ตัน พี่
ทีเดียวเอง
ไอ้เหี้ยหาชิบหายเลย โอ้
เนี่ย
ย
แล้วดีแลนมาแม่งจะจีบโพนี่กูดูทรงเนี่ยมันชุดมัน
เป็นไง เฮ้ยจีบลูกกูเหรอ
ฮะ
มันได้กันชุดมันได้กันดูดิ
ฮะ อะไร
ไม่
ดูรู้จักกันไหมเนี่ย
คนนี้ รู้จักครับรู้จัก เด๋ออยู่กับเด๋อบ่อยๆใช่ไหม
เนี่ย เอ้า
ใช่ใช่ค่ะ
เอ้ย
เอาอยู่ไอเดอร์เหรอ
อ๋อ
อืม
หลานเดี๋ยว
หลาน
เด๋อเป็นหลานไง้
โอ
ผมเพื่อนเด๋อ
นี่ ลูกลับๆนะต้องห้ามพูดไปตรงเนี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว
ลูกใครพี่
พูดไม่ได้ตรงเนี้ยลืมไป
พี่พูดไปแล้ว
พี่เหรอ
พี่อ่ะเป็นลูกลับๆของโพนี่
เดี๋ยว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 
ฟาดดังตุ้มหัวทิ่มดิน ภาพติดตามพี่
เดี๋ยวท่านไปฉี่แป๊บนึง
บอเดียวเท่านั้นเลย กระเด็นไปลอยนิ่มๆเลย
ไม่
โอ้ยโพนี่ โอ้น้ำตาไหลเลย
ลูกใครอ่ะ
อะไรนะ
เป็นลูกใครเนี่ย
ลูกพี่ โพนี่คือลูกพี่แต่ห้ามบอกใครนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอก พี่บอกไปแล้ว
ไม่ดีแลนไว้ใจได้ใช่
ไม่เนี่ย
บอกให้ดีแลนนะ
เรื่องจริงก่อนเนี่ย
ใช่แต่ดีแลนห้ามไปพูดกับใครนะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
แล้วเป็นอะไร
เป็นอะไรของเด๋อนะเป็นป้าเด๋อเป็นไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะงงเลยนี่ เป็นได้สวัสดีครับพี่แล้วกันอ่ะพี่โพนี่
พี่พี่เหรอ
ไม่รู้จะเรียกยังไงอ่ะ
เรียก ถ้าเกิดทับจริงๆแล้ว
ของขวัญจาก uncle
ไม่
ดีแลนต้องเรียกโพนี่ว่าหลานพอ
ใช่ว่ะ
ใช่หรอแต่เป็น
ดีแลนเป็นน้องพี่แล้วโพนี่ต้องเรียก
แต่
พี่ไม่ต้องพี่นับยากเกินไปหรือเปล่า
ไม่สิฟังก่อนสิฟังเลย อ้าวอ๋อโอเคครับพี่อีกแล้วเรียกพี่อีกแล้ว
ป๋า
เรียกพี่อีกแล้วตรงนี้
ไม่ชินอ่ะ
เดี๋ยว ก็โดนพี่ตาทุบอีกรอบ
ไม่เอา
อยากได้ของขวัญจาก uncle อีกไหม
ไม่เอาแล้ว
ของขวัญจาก uncle
หนูไม่อยากได้ของขวัญจากอัง
เอา
ดอก
เคิลแล้ว
เข้าฟาดดังทุบไป
ใจอ่อน หัวกระเด็นเข้าตู้ไปเลย
ลั่นเลย นั่งขำกลางเลยพวกนี้ขำไหมตอนนี้เรารู้สึกโดนอ่ะ
อืม
เราโดนเราขำไหม
หนูก็งงว่าไม่คิดว่าเขาจะฟาดจริง
หมา
เออ ไปลูกไปถ้างั้นเก็บของก่อนถ้าเดี๋ยว
อยู่ตู้ค่ะ เดี๋ยวรออยู่ไหนอยู่ไหนเดี๋ยวกลับไปหา
หลังรีเข้ามาต่อ โทรหาทำงาน
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปค่
กันโอเค
ครับพี่
ะ
ได้ครับ
โอเคกะ
อะไรนะ
อังเคิล
ไปแลนด์ด้วยกันไป
ป่ะมาโพนี่ต้องทำงานใช่ไหม
หนูเอานมเก็บก่อน
ทำงานอะไรสุดท้ายก็ต้องรี
โอเค
ค่อยเก็บก็ได้ทันเหรอไม่ทันหรอก
ไม่ หรือไง หรือว่าไปแรงก่อน
ไปสิ ไปเจอเมียพี่หน่อย
เออแต่
ฮะ
เออโอเค
ป้าภาษาอังกฤษอะไรอ่ะ
ป้าป้า
uncle กับอะไรอ่ะเออว่ะป้าอะไรวะ
ป้า
เออว่ะ เออ
ติดกำแพงเขาหนูมาคันไหนเนี่ย
อืม
อ๋อ
หนู400 โลคันนู้น
ใช่ใช่ใช่
คันไหนคะสีฟ้าเหรอ
เออพี่พักผ่อนไม่เสียงดู
สีฟ้าไกลๆใช่
อ๋อตรงนู้นเหรอตรงนู้นเหรอ
อ๋อทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยเดี๋ยวไปซื้อใหม่ที่ร้านปะ
ไม่
ไม่ไม่
เดี๋ยวซื้อให้
ไม่ได้ไม่ได้
1,500
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ลูกผมมันไม่ค่อยมีตังค์พี่ถ้างั้น
เอาไปลองนั่งกับลูกก่อนเดี๋ยวพี่ไปเจอที่แลนด์พี่ไปหาม้าเออไหมดูไหมลองไปไหมเอาเด้อ
มี เอาไงให้ป้าไปรับสุขุมวิทโอเคไหม
เออเราไปนั่งกับลูกเราไปนั่งกับลูก
โอเคค่ะ
อ๋อเหรอ
ได้
ไม่ก็เดี๋ยวไปหาม้าไงที่แลนด์น่ะ
พี่อยู่ตรงไหนอะพี่อยู่ตรง
อยู่จตุจักร
เออ
โอเคไหมให้
จะ
จตุจักร
ป้ารออยู่จตุจักร
จะรู้จัก
แล้วหนูมันมีเก็บเล็กใช่จตุจักรก็คือตรง ที่มีรถไฟอ่ะ โบกี้รถไฟอ่ะ
อ๋ออ๋อโอเคค่ะหนูไปตรงนั้น
โอเค โอเคครับ
ได้